สิบ หุ้นไทยที่กำไรสูงที่สุดในปี สองห้าหกแปด สวัสดีครับมือใหม่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rjarntor ช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงและไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนเราอยู่ในซีรีส์สอนเล่นหุ้นมือใหม่รวยหุ้นควรจะรู้อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปดูกันว่า สิบ หุ้นไทยที่กำไรเยอะที่สุดสูงที่สุดในครึ่งปีแรกของปี สองห้าหกแปด จะมีบริษัทไหนบ้างแล้วจะน่าสนใจไหมมาดูกันเลยครับมาเริ่มกันที่อันดับที่สิบนะครับอันดับที่สิบเนี่ยตกเป็นของตัว ซี พี เอฟ นะครับกำไรครึ่งปีแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทอ่ะเราไปดูตัวผลประกอบการของ ซี พี เอฟ กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับปีนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากำไรครึ่งปีนะครับหกเดือนนะครับครึ่งปีก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้าน ถ้าเราดูกำไรของ ซี พี เอฟ ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับก็จะเห็นว่าปี หกสี่ เนี่ยกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน พอปี หกห้า กำไรเติบโตขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน พอปี หกหก พลิกขาดทุนนะครับแบบช็อกเลย ห้าพันสองร้อย ล้าน ถ้าจำกันได้ปีนั้นก็มีปัญหาหมูเถื่อนทะลักเข้ามาทำให้ราคาหมูเนี่ยตกต่ำมากเลย ซี พี เอฟ ก็ขาดทุนไป แต่พอปี หกเจ็ด ปีถัดมาเท่านั้นเองนะครับก็ turnaround กลับมาได้ดีมากเลยนะครับกำไรทำ new high เลยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล้าน แต่พอเรามาดูกำไรปีนี้ครับปี หกแปด เพียงแค่ครึ่งปีเนี่ยกำไรเกือบจะแตะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านแล้วเพราะฉะนั้นกำไรเพียงแค่ครึ่งปีนะครับเกือบจะเท่ากับปีที่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าปีนี้นะครับส่งกำไรมาดีมากๆนะครับในส่วนของ ซี พี เอฟ เนี่ยนะครับราคาเหมาะสมเนี่ยต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดนะครับนักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับตัวต่อไปนะครับอันดับที่เก้านะครับตกเป็นของตัว Advance หรือ เอ ไอ เอส นั่นเองกำไรอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้าน เราไปดูผลประกอบการของ Advance กันนะครับ ปีนี้นะครับกำไร หก เดือนหรือครึ่งปีนะครับของปี หกแปด อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้าน เรามาดูกำไรย้อนหลังตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับ ปี หกสี่ กำไรอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านนะครับ พอปี หกห้า กำไร drop ลงนิดเดียวนะครับ เหลือ สองหมื่นหกพัน ล้าน พอปี หกหก กลับมาเติบโตนะครับ เป็น สองหมื่นเก้าพัน ล้าน พอปี หกเจ็ด โตสวยมาก กำไรเป็น สาม หมื่นห้าพัน ล้าน แต่พอปีนี้ครับกำไรเพียงแค่ครึ่งปีเนี่ยทะลุ สองหมื่น ล้านไปแล้วนะครับทะลุ สองหมื่น ล้านไปแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน แสดงว่าปีนี้มีโอกาสที่กำไรจะสามารถทำ new high ได้ด้วยสำหรับตัวเอ่อ Advance นะครับมีโอกาสกำไรจะไปแตะแถวๆ สี่หมื่น ล้านเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาเหมาะสมนะครับของตัว Advance เนี่ยต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดนักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก บาท ไปดูอันดับที่ แปด กันบ้างนะครับอันดับที่ แปด ตกเป็นของหุ้นนะครับน้องใหม่แต่หน้าเก่านั่นก็คือบินไทยนะครับการบินไทยโอ้โหกำไรครึ่งปีของการบินไทยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านโอ้โห กำไรครึ่งปีแรกมาอย่างสวยเราไปดูตัวผลประกอบการนะครับซึ่งก็ไม่ต้องสืบมากสำหรับตัวการบินไทยนะครับก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หมายถึงว่าในอดีตที่ผ่านมาถูกต้องไหมครับอ่ะเรามาดูนะครับปีหกสี่นะครับก็กำไรอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านแต่ปีนั้นมันก็มีกำไรพิเศษเห็นไหมครับพอปีหกห้าก็ขาดทุนสองร้อยเจ็ดสิบล้าน ปีหกหกพลิกกำไรนะครับ สองหมื่นแปดพัน ล้านพอปีหกเจ็ดโอ้โหนะครับพลิกขาดทุนเกือบเกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับแต่ว่าพอปีนี้เนี่ย turnaround กลับมาดีมาก กำไรเพียงแค่ครึ่งปีของปีหกแปดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับก็ถือได้ว่ากำไรดูชัดเจนมากๆเลยครับดีมากๆแต่ว่าราคาเหมาะสมนะครับของตัวการบินไทยเนี่ยต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดนะครับนักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เราไปดูกันที่อันดับที่เจ็ดนะครับตกเป็นของตัว เค ที บี แบงก์กรุงไทย กำไรครึ่งปีแรกของ เค ที บี อยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบห้า ล้าน เราไปดูตัว ผลประกอบการของตัว เค ที บี กันนะครับอ่ะ เค ที บี นะครับกำไรปีนี้นะครับกำไรปีนี้ครึ่งปีหรือว่าหกเดือนอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านนะครับ เค ที บี ย้อนกลับไปดูกำไรตั้งแต่ปีหกสี่ครับดูดีทีเดียวปีหกสี่กำไรอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านปีหกห้าเติบโตอย่างร้อนแรงเป็น สามหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านปีหกหกเติบโตต่อเป็น สามหมื่นหกพันหกร้อยสิบห้า ล้านปีหกเจ็ดกำไรทะลุ สี่หมื่น ล้านนะครับเป็น สี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบห้า แล้วแล้วก็ปีนี้กำไรครึ่งปีมาก็ยังทรงดีนะ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านต่อไปเช็คราคาล่าสุดเอ่อต่อไปเช็คราคาเหมาะสมนะครับราคาเหมาะสมล่าสุดที่นักวิเคราะห์ประเมิน Fair Value นะครับหรือ Target Price ของตัว เค ที บี นะครับประเมินอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ต่อไปไปดูกันที่อันดับที่หกนะครับตกเป็นของตัว บี บี แอล แบงก์กรุงเทพกำไรครึ่งปีของ บี บี แอล อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน เราไปดูตัวผลประกอบการนะครับของตัว บี บี แอล กันนะครับ บี บี แอล กำไร หก เดือนหรือว่าครึ่งปีนะครับของปี หกแปด นะครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ดูกำไรย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ปี หกสี่ กำไรปี หกสี่ นะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ล้าน ปี หกห้า เติบโตเป็น สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้าน ปี หกหก โตกระโดดเลยเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้าน ปี หกเจ็ด ยังคงโตต่อเป็น สี่หมื่นห้าพันสองร้อย ล้าน นะครับ แล้วก็ปีนี้กำไรครึ่งปีทรงก็ยังดีนะ สองหมื่นสี่พัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ต่อไปเช็คราคาเหมาะสมนะครับ ล่าสุดเนี่ย นักวิเคราะห์ประเมินราคาเหมาะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท อ่ะ หกลกซิ่วหนึ่งหกแปด สำหรับตัว บี บี แอล ไปดูกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ ตกเป็นของตัว เอส ซี บี ไทยพาณิชย์ กำไรครึ่งปีของ เอส ซี บี อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน สองร้อยแปดสิบแปด ล้าน เราไปดูผลประกอบการย้อนหลังของตัว เอส ซี บี นะครับ กำไรครึ่งปีของปีนี้นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้าน มาดูกำไรย้อนหลังตั้งแต่ปี หกห้า ปี หกห้า กำไรอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้าน ปี หกหก เติบโตต่อเป็น สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ล้าน ปี หกเจ็ด ยังคงโตต่อเป็น สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ล้าน ส่วนปีนี้กำไรครึ่งปีทรงยังใช้ได้ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้าน ต่อไปเช็คราคาเหมาะสมของตัว เอส ซี บี ล่าสุดนะครับ นักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ ครับ ไปดูกันที่อันดับที่ สี่ ตกเป็นของตัว K-Bank กสิกร กำไรครึ่งปีอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ไปดูตัวผลประกอบการของ K-Bank กัน กำไรครึ่งปีหรือ หก เดือนของปีนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาดูกำไรปี หกสี่ ครับ ปี หกสี่ กำไรอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ล้าน ปี หกห้า drop ลงนิดนึง เหลือ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน พอปี หกหก กลับมาเติบโตเป็น สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย ล้าน ปี หกเจ็ด โตต่อเป็น สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ล้าน แล้วพอมาปีนี้ครึ่งปีเนี่ยกำไรทรงก็ยังใช้ได้ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านดูดีอยู่นะครับ แล้วก็ตัว Fair Value ของ K-Bank ต่อไปเช็คมาล่าสุดนะครับ นักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่ บาท ไปดูกันที่อันดับที่ สาม ตกเป็นของตัว พี ที ที อี พี นะครับ หรือว่าปตท.สผ.กำไรครึ่งปีอยู่ที่ สามหมื่น กับอีก เจ็ดสิบหก ล้าน ไปดูตัวผลประกอบการของ พี ที ที อี พี กัน กำไรครึ่งปีของปีนี้ สามหมื่น กับอีก เจ็ดสิบหก ล้าน ไปดูกำไรย้อนตั้งแต่ปี หกสี่ ครับ ปี หกสี่ กำไร สามหมื่นแปดพันแปดร้อย ปี หกห้า โตกระโดดเป็น เจ็ดหมื่น กับอีก เก้าร้อย ล้าน ปี หกหก โตต่อเป็น เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้าน ปี หกเจ็ด โตอีกเป็น เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้าน แต่ว่ากำไรปีนี้นะครับ ครึ่งปีมาเนี่ยดูแนวโน้มแล้วเนี่ยกำไรปีนี้น่าจะลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาเหมาะสมครับ Fair Value ของตัว พี ที ที อี พี นะครับ นักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ไปดูอันดับที่สองครับ นั่นคือปตท.ตัวแม่ กำไรครึ่งปีของปตท.อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้าน ไปดูตัวผลประกอบการของ พี ที ที หรือปตท.นะครับ ปีนี้กำไร หก เดือนหรือครึ่งปีนะครับ กำไร หก เดือนหรือครึ่งปีอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้าน ไปดูกำไรย้อนหลังตั้งแต่ปี หกสี่ ปี หกสี่ กำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน ล้าน พอปี หกห้า กำไร drop ลงเหลือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ปี หกหก กลับมาเติบโตเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ปี หกเจ็ด drop ลงเหลือประมาณ เก้าหมื่น ล้าน แต่เราจะสังเกตว่ากำไรปตท.สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสน ล้านบวกลบ หนึ่งแสน ล้านนะต่อปีคือเยอะมาก ส่วนปีนี้กำไรครึ่งปีนะครับ ก็มาประมาณสัก สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ล้าน ก็ปีนี้ก็มีโอกาสที่กำไรอาจจะ drop ลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Fair Value ราคาเหมาะสมของปตท.นะครับ ต่อไปเช็คมาล่าสุดนักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ สามสิบห้า บาทครับ ไปดูอันดับที่หนึ่ง แชมป์ประจำครึ่งปีแรกของปี หกแปด ตกเป็นของตัวกัฟ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากัฟมีกำไรพิเศษ อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ กำไรครึ่งปีแรกของกัฟนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กับอีก สี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ประมาณสัก แสนสองหมื่น ล้าน แสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน แต่กัฟเนี่ยมีกำไรพิเศษนะครับ มีกำไรพิเศษ นี่ ถ้าเราดูนะครับ กัฟมีการบันทึกกำไรพิเศษราว ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน จากการควบรวมกิจการกับ InTouch เมื่อวันที่หนึ่งเมษาแล้วก็มีการ book กำไรเข้ามา มันก็เลยทำให้กำไรไตรมาสสองของ กัลฟ์ เนี่ยนะครับมันพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับแล้วก็เลยส่งผลให้กำไรครึ่งปีเนี่ยนะครับมันสูงนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กับอีก สี่สิบเอ็ด ล้านอ่ะอันนี้ก็คือ ที่มาที่ไปว่ามีกำไรพิเศษกำไรพิเศษหมายถึงว่า one time ครั้งเดียวนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวผลประกอบการของ กัลฟ์ นะครับ ก็เพิ่งควบรวมมานะก็เลยมีงบให้ดูแค่นี้นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยกำไรครึ่งปีเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะฮะไปดูปีที่แล้วนะครับกำไรอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับสำหรับตัว กัลฟ์ นั่นเองแล้วก็ราคาเหมาะสมนะครับของ กัลฟ์ ต่อไปเช็คมาล่าสุดนักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ หกสิบสาม บาทครับและนี่ก็คือ สิบ อันดับ หุ้นไทยที่กำไรสูงที่สุดในครึ่งปีแรกของปี สองห้าหกแปด ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเนื้อหาวันนี้นะครับชอบหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาสาระแนวนี้ก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจัดเนื้อหาแบบนี้เอามาให้อีกนะครับแจ้งข่าวดีสำหรับมือใหม่ทุกๆคนนะครับใครที่เป็นมือใหม่แล้วตั้งใจอยากจะศึกษาเรื่องการลงทุนอย่างจริงจังเนี่ยนะครับต่อจะมีกิจกรรมไลฟ์ทุกวันจันทร์และวันพุธรายการชื่อว่าสอนเล่นหุ้นมือใหม่ถือว่าเป็นรายการที่ดีมากแล้วก็ไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทุกจันทร์ทุกพุธทุกสัปดาห์เนี่ยต่อจะอัปเดตข่าวสารนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินตลาดหุ้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จำเป็นสำหรับมือใหม่ในการประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยจะถูกพูดในไลฟ์ทุกจันทร์ทุกพุธของต่อแล้วก็รับรองได้เลยว่าสนุกด้วยได้ความรู้ด้วยไม่น่าเบื่อสั้นกระชับได้ใจความเอาไปใช้ได้จริงอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจศึกษาเรื่องการลงทุนจริงๆไลฟ์ของต่อทุกจันทร์และพุธหนึ่งทุ่มทาง YouTube ช่องอาจารย์ต่อห้ามพลาดโดยเด็ดขาดส่วนเนื้อหาตอนหน้านะครับจะเป็นเนื้อหาสาระดีๆแบบไหนห้ามพลาดด้วยการทั้งปวงเพราะว่ามันจะสนุกสนานและเด็ดขาดมะเขือคืนอย่างเช่นเคยแน่นอนหลายๆคนถามเข้ามาเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ฟรีนะครับคอร์สออนไลน์ ห้าพัน สู่เงินล้านว่าจะเข้าเรียนได้ยังไงนะครับง่ายๆเลยขั้นแรกเนี่ย add ไลน์ add อาจารย์ต่อก่อนนะครับก็คือยิง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ add เข้าไปเลยพอ add ไลน์ปุ๊บเนี่ยทักหาน้องแอดมินบอกว่าขอรับคอร์สฟรีเดี๋ยวน้องส่งให้ปุ๊บเรียนได้ทันทีคอร์สออนไลน์ ห้าพัน สู่เงินล้านเนี่ยนะครับฟังกับไม่ฟังชีวิตต่างแน่นอนถ้าไม่ฟังวันนี้แล้วมีโอกาสได้ฟังในอนาคตจะบอกกับตัวเองเลยว่ารู้อย่างนี้น่าจะฟังตั้งนานแล้วเป็นคอร์สที่ติดกระดุมเม็ดแรกให้กับมือใหม่ได้ดีมากๆต่อจะคุยให้ฟังว่าถ้าเราเริ่มต้นลงทุนหลักพันอยากจะสร้างพอร์ตหลักล้านต้องมีแนวคิดและวิธีการอย่างไรใครที่ไม่อยากเริ่มต้นแบบผิดๆนะครับขาดทุนตั้งแต่เริ่มคอร์สนี้อย่างน้อยต้องฟังสักครั้งหนึ่งในชีวิตรับรองได้เลยว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ